สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวี หุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี หญ้าและวัชพืชหยุดการเติบโตได้สมใจ เมื่อใช้นิวเคไดสารสกัดอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนิดเข้มข้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ Fit to You ผมณเมืองนนท์ผู้ดำเนินรายการครับชีวิตที่สดใสเริ่มจากใจที่เบิกบานครับพบกันเป็นประจำสำหรับรายการ Fit to You เป็นรายการดีมีสาระสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับเรื่องราวของสารปรอทตะกั่วสารหนูโลหะหนักภัยใกล้ตัว ว่ามันจะทำโทษทำให้เกิดโทษต่อตัวเราได้อย่างไรนะครับแล้วสำคัญที่สุดฮะโลหะหนักเช่นปรอทสารตะกั่วเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากมีการสะสมอยู่กันตลอดเวลาครับหลายๆคนคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะครับสารตะกั่วสารปรอทนี้นะครับเป็นเรื่องไกลตัวจึงมองข้ามพิษที่เกิดขึ้น อาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรครับซึ่งพิษต่างๆก็จะแสดงออกการออกมาให้เห็นนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวมันเกิดได้จากรอบๆตัวเราไม่ว่าการใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้านะครับรวมทั้งอยู่โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นจากการนั่งรถเมล์นะครับสูบดมสารพิษ เกิดจากนะครับจราจรตำรวจจราจรต่างๆที่อยู่บนกลางถนนกับคนทำงานเทศบาลต่างๆผมเชื่อว่ามลพิษต่างๆเกิดการสะสมในร่างกายแล้วก็จะแสดงออกมาให้เราเนี่ยได้เกิด นะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นหรือเกิดโรคต่างๆครับวันนี้เราจะมาพาทุกท่านมาพบกับผู้ที่มีความรู้มาไขปัญหาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมีความรู้ชำนาญการนะครับคุณหมอ ณัฐีรื่นกิจครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับอาจารย์
คุณหมอครับสารปรอทตะกั่วสารหนูโลหะหนักเนี่ยนะครับภายใกล้ตัวทำให้เกิดโทษได้อย่างไร นะครับมันมีที่มาเป็นไปยังไงฮะสาเหตุของของการที่
คือสารสามตัวที่วันนี้เอามานี่เป็นตัว
ตัวนี้ครับ ครับ
เด่นๆเลยนะครับอาจารย์ที่เราจะเป็นกันเยอะนะครับพวก
เด่นๆฮะตัวหลักเลยครับ ครับ
ตระกูลโลหะหนักพวกนี้จะเข้าร่างกายได้หลายทางนะครับแล้วก็อาการที่ออกมานี่ก็จะหนักด้วยอาจารย์
ครับ ฮะ
ไม่ว่าจะตั้งสูดดมเข้าไปรับประทานกับ
ครับ
อาหารเข้าไปเข้าทางผิวหนังนะครับอาจารย์
ฮะ มันก็คือว่าเป็นขบวนการก็คือสารพวกนี้มันจะมาจาก ปนเปื้อนจากธรรมชาติขบวนการผลิตด้วย
กระบวนการผลิตด้วย
จากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆวัตถุดิบสารเคมี
ครับของเสียที่ออกมาใช่ครับ
จากอุตสาหกรรมแถวนิคมนะครับที่ถ้าไม่มีการบำบัดส่วนใหญ่จะมีการบำบัดอยู่แล้วคุณหมอแต่ว่าบางอย่างเนี่ยบางทีมันอาจจะหลุดรอด
ครับ ไม่ทันการนะครับ
นะครับหลุดรอดออกมาถูกไหมฮะเพราะว่าบางทีมันมากับน้ำกับอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็เราก็มีข่าวบ่อยๆการปล่อยลงไปในทะเลทำให้ปลาตายปลายังตายเลยครับลอยกันเป็นฟ่อนเลยฮะนะครับนี่โลหะหนักเนี่ยหมายถึงฮะมันจะเป็นไงฮะที่ทำให้เกิดปัญหา
ใช่ คือตัวตัวโลหะเนี่ยก็อย่าง
ครับ
ที่เขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นโลหะหนักมันก็เลยจะทำให้ ปริมาณที่อยู่ในร่างกายเนี่ยเกินค่าที่เขากำหนดนะครับคือที่เขาทางกำหนดไว้ก็คือห้ากรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ
ครับ นะ อ๋อนี่คือปริมาตรนะฮะที่ห้ามเกินกำหนด
ใช่ครับ ก็คือแล้วก็จะเป็นสารพวกนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นพวกปลอด
ครับ อืม
สารหนูแล้วก็พวกสารตะกั่ว
อืม
สารพิษเหล่านี้นะครับจะสะสมอยู่ในร่างกายเรา
ครับ
เป็นจำนวนมากแล้วก็
ฮะ
ในระยะเวลานานนะครับ
ครับคือถ้ามันมีเยอะเนี่ยมันก็แสดงอาการออกมาเลย
ใช่ครับ
มันมีปัญหาต่อเซลล์ด้วยใช่ไหมคุณหมอในร่างกายของเรามีเซลล์เยอะมากเซลล์ต่างๆเนี่ยมัน
มัน เป็นล้านๆเซลล์แต่มันมันจะเข้าไปทำให้เซลล์ในร่างกายเรา
ครับ มันมีกี่มันเป็นยังไงฮะมันเป็นมีกี่แบบมีกี่ยังไงฮะ
มันเข้าไปทำลายเราอาจารย์
ครับ
นะครับ เซลล์ที่มี การทำลายครับก็มีห้าแบบอาจารย์
ครับ ครับเป็นไงฮะแบบที่หนึ่งครับคุณหมอ
ทำ แบบที่หนึ่งคือทำให้เซลล์ในร่างกายตายเลย
ตายเซลล์มีตาย
ตายครับเพราะปกติเราร่างกายเราก็จะมีการผลิตเซลล์ขึ้นมาใหม่ทุกวันอยู่แล้วมีการตายอยู่แล้ว
มา อ๋อมันทดแทน มันไม่ได้อายุยืนเป็นร้อยปีว่างั้น
ใช่ครับมีการ
เหมือนกับเซลล์ผิวหนังก็มีการผลัดเปลี่ยนไป
ผลัดเปลี่ยนรอบไปผมเราก็ที่เห็นร่วงๆอยู่นี่มันก็จะขึ้นทุกวันครับไม่ต้องกลัว
ครับ อันนี้คือเป็นปกติของเซลล์ที่ตายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อาจอยู่ที่ว่าเซลล์อายุสั้นอายุยาว
ใช่ครับแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
มันอยู่ที่กลไกในร่างกายหรือหรืออวัยวะ
ครับ
สำคัญของร่างกายบางทีเซลล์บางอย่างอายุมันสั้นมันต้องเปลี่ยน
ครับ ครับแต่คราวนี้
นะนี่ข้อที่หนึ่งฮะ
ได้ได้รับสารพวกนี้เข้าไปก็จะข้อที่หนึ่งก็คือทำให้เซลล์ตาย
เซลล์ตายครับเป็นไงฮะต่อมาครับข้อที่สองครับคุณหมอครับ
ครับผม เปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับแล้วก็การทำงานของเซลล์อาจารย์
โอ้เปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
สมมุติว่าโครงสร้างเป็นรูปหกเหลี่ยมสมมุตินะครับเซลล์เป็นรูปหกเหลี่ยมมันก็จะเข้าไปทำให้เราอาจจะเหลือสักสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ไปทำให้เซลล์เราทำหน้าที่ผิดเพี้ยนไปนั่นเอง
ครับ ฮะ อืม ครับ
ในการสั่งการต่างๆก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปนะครับอย่างเช่นพวกความจำหรือการมองเห็นต่างๆด้วย
อ๋อครับผม อ่ะ
นะครับ
ก็คือจะพูดถึงเป็น ยังไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ใช่ไหมอันนี้ฮะเป็นแค่เป็นเซลล์เปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
สลับเซลล์ใช่ครับ
นะครับเหมือนเป็นเหลี่ยมอะไรที่หมอบอกอ่ะข้อมามาครับคุณหมอแบบที่สาม
ข้อต่อมาก็คือ ทำให้เซลล์นะครับเกิดเป็นเซลล์มะเร็งเป็น cancer ต่อไปได้ในอนาคต
cancer ก็คืออะไรฮะคุณหมอครับ
เซลล์มะเร็งนั่นเองครับ
cancer นี่แปลว่ามะเร็ง
ใช่ครับ
อ๋อ cancer กับ cancel เหมือนกันไหมฮะ
โอเค <laughs> cancer เนี่ยเราไม่เอาครับ
แต่ cancer นี่ก็คือมะเร็งแต่มันชื่อคล้ายๆกันก็คือ cancer คือเป็นโรคมะเร็ง
cancer มันอยากจะมา <laughs> ครับผม ครับผม
นะเกิดมะเร็งก็คือทำให้เกิดเป็นยังไงฮะมะเร็งก็คือเป็นเนื้องอกเนื้อเนื้อเสียเนื้ออะไรต่างๆที่เกิด
เนื้องอกต่างๆตามอวัยวะต่างๆแต่อันนี้ก็คือมันเริ่มที่เซลล์เลยนี่อันตรายครับอาจารย์
อ่ะข้อต่อมา อ๋อ
นะครับ
ครับ ต่อมาฮะคุณหมอแบบที่สี่เป็นไงฮะ
มันก็เกิดทำให้เรามีความผิดปกตินะครับทางพันธุกรรมเลยคราวนี้
อ๋ออันนี้ต้อง ดี เอ็น เอ เลยนะ
ดี เอ็น เอ แล้วครับอาจารย์
ติดต่อ
ถามปุ๊บมาปั๊บเลยครับติดต่อจาก
มันติดต่อ
พ่อไปสู่ลูกเหรอครับพ่อแม่ไปสู่ลูกใช่
อ่า จากสัตว์สู่คน จากสัตว์สู่คนได้ไหม
โอ้ไม่ได้ครับต้องเป็นในสายพันธุ์เดียวกัน
อ๋อเป็นในสายเขา ดี เอ็น เอ นะมันไม่ใช่ไม่ใช่พยาธินะฮะจากสัตว์สู่คนนั้นมันพยาธิ
พันธุกรรมใช่ <laughs> ครับอาจารย์
นะฮะคุณหมออ่าแบบที่ห้าสุดท้ายครับคุณหมอ
ครับ ก็คือลงไปในระดับหมกอะไรโครโมโซมเลยนะครับในพันธุกรรมแล้วยังไม่พอมันลงลึกลงไป
อ๋อ
ทำให้โครงสร้างเซลล์ในพันธุกรรมเราเสียไปนะครับ
ครับอันนี้คือความหมายของโลหะหนักนะครับ
คืออย่างสมมุติว่า ได้รับมากๆเนี่ยเซลล์มันพิการ
ครับ
ลูกหลานเราออกมาก็อาจจะมีความผิดปกติมีความพิการเกิดขึ้นนะครับ
อืมอืม อ่าคุณหมอเอาสารประหลอดเลยครับหมายถึงไงฮะสารประหลอดนี่ตัวตัวนี้ประหลอดเนี่ยมันอย่างที่บอกอะมันอันตรายมากน้อยแค่ไหนฮะมันมาอย่างไงฮะ
ครับอันอันแรกเลยสารประหลอด เมอร์คิวรีเนี่ยครับมักพบบ่อยในอากาศและน้ำอาจารย์
ครับ
แล้วก็เป็นส่วนใหญ่นี่สาเหตุมาจากการเผาไหม้นะครับเชื้อเพลิงต่างๆมันก็จะลอยมา
อืมเผาไหม้เผาขยะ
มาตามอากาศ
เผาขยะแถวอ่อนนุชฮะขยะบานเลยเผากันไม่กี่ไม่ลงข่าวเผาขยะกันกลิ่นฟุ้งไปหมดเลยฮะคุณหมอฮะ
ใช่ ครับ คือตามโรงงานอุตสาหกรรมอ่ะและอีกอย่างหนึ่งการการเก็บของเสียหรือว่าถังขยะเขาก็จะมีการแยกสิ่งปนเปื้อนอยู่แล้ว
อ๋อครับ
แต่คราวนี้พวกได้รับการศึกษาที่ไม่ดีก็อาจจะมาใส่ปนนะครับแล้วก็นำไปเผาโดยที่ไม่ทราบว่าขยะตัวนี้เป็นขยะไฟฟ้าขยะอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรมแสดงว่าปลอดเนี่ยเป็นสารปลอดเนี่ยเป็นวัตถุดิบนะฮะ
ต้องแยก ใช่ เป็นวัตถุดิบ
ในการผลิตอะไรเขาเรียกเนื้อเยื่อนะฮะผมมีข้อมูลอยู่นะผลิตเนื้อเยื่อลงลงผลิตพลาสติก
ครับ พลาสติก
เภสัชกรรมก็มีไหมฮะเภสัชกรรมนี่ก็มีนะครับหมด
ใช้ ยาก็มีส่วนสารประหลอดอย่างพวกใน สีก็มีนะครับพวกสี
โรงงานไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหิน
ก็ใช้ใช้ก็มีสารประหลอดครับ
อันนั้นก็ก็ก็มีนะคุณหมอฮะ เพราะว่าเขาก็มีการรณรงค์อยู่ป้องกันเหมือนกับไม่ให้มันประหลอดแตกเขาเรียกประหลอดแตกนะฮะ
สาร สารประหลอดนี่น่ากลัวนะครับไปเร็วด้วยครับในระบบในอากาศ
ฮะ เป็นไงฮะหมอประหลอดนี่ยังพบอีกนะฮะเขาเรียกสารไอเสริมความงามสารประหลอดตัวอีโดโคอะไรนะอะไรนะสารอะไรนะอีโด
อ่า
สารอะไรนะที่ประหลอดอะสารประหลอดอีโดโคฟีน
สารประหลอดที่ใช้ตรวจ
ภาษาอังกฤษ ฮะ
เสริมเสริมในพวกอุปกรณ์เสริมสวยนั่นเองอย่างที่เขามีอย.
ครับก็คือเครื่อง
เขาห้ามใส่สารประหลอดใน
อ๋อ
พวกนี้นะครับอาจารย์
สัตว์ทะเล
สัตว์ทะเลก็จะมี <laughs> ติดมากับทะเลแล้วเราก็รับประทานปลาเข้าไป
อ๋อนี่ก็คือในเรื่อง
พวกสัตว์ทะเลเข้าไป
ในเรื่องของของ สารประหลอดที่ติดขึ้น
ครับ
พอมันเข้าสู่ร่างกายนะคุณหมอฮะสารประหลอดเนี่ยพอโอเคมาแล้วเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันจะมีอาการไงฮะคือคือ คือพอเข้าสู่แล้วแล้วหายใจเข้าไปเข้าทางผิวหนัง
ก็คือ
ทิ้งเข้าไปเนี่ย
กินเข้าไปแล้วก็มันจะมีอาการ อย่างที่บอกนะครับไปทำลายระดับเนื้อเยื่อเซลล์แล้วก็อาการตามมาอย่างพวกคลื่นไส้อาเจียนนะครับอย่างรวดเร็วเลย
อืม ไอ้ประหลอดวัดคนไข้นะคุณหมออันนี้ก็ถือสารประหลอด
อันนั้นก็เป็นสารประหลอดเลยครับเพราะฉะนั้นเวลา แตกหรืออะไรเนี่ยต้องรีบออกจากสถานที่นั้นโดยเร็ว
เอาหมอเวลานะเขาเอาประหลอดวัดเนี่ย
อ่าอันนั้น
วัดปุ๊บแล้วคนไข้กัดทำไงฮะคุณหมอแตก
แตกแล้วก็ต้องรีบเอาประหลอดออกจาก
มีไหมมือหมอเคยมีฮะคนไข้วัดประหลอด
เด็กนะส่วนใหญ่จะกัดจะกัด
ถามพยาบาลไหม กัดแตกนะเคยมีไหมฮะ
ใช่เขาให้
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมฮะคุณหมอมีไหม
มีก็มี
โอ้
อมใต้ลิ้นนะครับเพราะนี้
ครับ
สมัยนี้วิธีการหลีกเลี่ยงก็คือใช้แผ่น ปะบริเวณหน้าผากดีกว่า
อื
นะครับหรือไม่ก็เหน็บ
ม
รักแร้เด็กนะครับ
ก็คือขอให้เป็นสารประหลอด
ใช่ฮะ
คือถ้าเกิดขึ้นแบบนี้วิธีการป้องกันยังไงฮะคุณหมอหมายถึงว่ามัน
คือถ้าเกิดประหลอดมันแตกไม่ว่าจะเป็นการกัดหรือว่าหล่นแตกเนี่ยต้องออกจากสถานที่นั้นโดยด่วนเลยนะครับเพราะว่า
อืมอยู่ที่ปริมาตรด้วยมันมากน้อย
เพราะมันจะระเหยเข้า ทางลมหายใจเราเร็วที่สุดเลยสารพวกนี้
มันอยู่ที่ปริมาตรด้วยใช่ไหมฮะปริมาตร
ใช่ครับปริมาตร
ถ้ามากๆก็ต้องออก
ออกเลยครับถึงสลบได้ครับอาจารย์
อืมแต่ถ้าหยดสองหยดแบบเหมือนกับประหลอด
ก็รีบเช็ดเรียกแม่บ้านเข้าไปก่อนฮะเอาแม่บ้านเดือดร้อนก่อน
อ๋อ อันนี้ก็คือเราเข้าใจอยู่แล้วว่าต้องเช็ดทำความสะอาด
แต่ก็ต้องใส่ถุงมือใส่หน้ากากอย่างดีนะครับเพื่อป้องกัน
นะครับ พิษของมันก็คือทำให้ระบบอะไรนะคุณหมอไอประหลอดเนี่ยเป็นพิษทำให้เกี่ยวกับระบบเลือดไหม
ระบบเลือดครับระบบ
ฮะ
ลงไปถึงเซลล์นะครับเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเรา
มันไปหมดทั่วร่างกายเลยนะฮะ
ใช่ครับทำให้ร่างกายซูบซีดได้นะครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นขึ้นไส้อาเจียน
อืม
นะครับ
ประเทศญี่ปุ่นนะคุณหมอผมมีข้อมูลอยู่นะฮะเมื่อปีโอ้นี่นานแล้วสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เขาเรียกอะไรนะฮะเมืองมิดามาตะประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
นิงามาตะเป็นชื่อโลกของมันเลยต่อมานะครับ
ครับก็คือมีสารประหลอดมันแตกใช่ไหมคุณหมอฮะ
หาโรงงานผลิตนะฮะรู้สึก
นั่นคือนานมากมาแล้วนะฮะตอนนี้
นานมากแล้วครับ
คือมันมีปัญหาแบบนี้เนี่ยคือถ้าสารพิษมาเนี่ยมันเป็นไงฮะถ้าเฉียบพลันคือ
เฉียบพลันนี้ก็รุนแรงเลยครับอาจถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม
โดยโดยเร็วด้วยฉับพลันเหมือนกัน
ก็คือน้ำลายฟูมปากเลยว่างั้น
ใช่ครับไม่ทันการรักษาครับ
นะครับ มันมีพิษเฉียบพลันเลย
เฉียบพลันเพราะปริมาณมันเยอะเข้าทาง
ถ้า
ระบบผิวหนังด้วยแล้วก็เข้าทาง ระบบหายใจด้วยนะครับอาจารย์
ครับอันนี้ฉับพลันแล้วก็พิษเรื้อรัง
เรื้อรังมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับเข้าไปถึงในระบบเซลล์
ครับ
ระบบโครโมโซมทำให้เราเกิดเป็นมะเร็งในอนาคตนะครับ
มันก็มีอาการไหมฮะตรงนี้มีอาการไหมฮะสำหรับพิษสะสมสำหรับคนที่อยู่ในโรงงานเจอสารประหลอดบ่อยๆคือยังไม่เฉียบพลันหรอกคือเรื้อรังดมไปเรื่อยๆ
ก็ ครับก็จะ
อาการเป็นยังไงฮะมัน
มันก็จะสะสมไปนะครับร่างกายก็จะมีการอ่อนเพลียด้วย
ตับทำงานก่อน
ใช่ครับทำให้อ่อนเพลียตับทำงานหนักขึ้นเพราะตับได้รับสาร ตัวนี้เข้าไปมากๆนี่ก็จะไม่ไหวครับอาจารย์
ฮะ คือมันมีอาการดูร่างกายประสาทมือไม้ชา
น้ำหนักลดนะครับจะดูปวดศีรษะ
ปวดศีรษะ นะครับ
ครับ
นะอ่าโอเคนะครับคุณหมอฮะนี่คือเรื่องราวของพิษจากสารประหลอดนะฮะก็ถ้าเป็นเฉียบพลันก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยู่แล้วก็ถ้าเรื้อรังก็อย่างที่บอกสะสมไปนานมีอาการเรื้อรังเจ็บออดๆแอดแอดป่วยนะครับหงุดหงิดขี้หลงลืมหลงประสาทหลอนอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะเพราะสารพวกนี้เป็นสารพิษอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูสิครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรแล้วเราจะมาดูแลกันได้อย่างไรนะครับช่วงนี้พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนครับพักสักครู่ครับ